ไปเถอะ นึกว่าอะไรแค่อันนี้เหรอ ส่วนสามีคนนั้นไล่เด็กมาที่มุมห้อง ดูสิตอนนี้คุณจะหนีไปทางไหน เด็กไม่มีทางเลือกอื่นๆ จึงกระโดดตั้งแต่ชั้น3ลงไป พบกันใหม่นะ หลังจากนั้นก็กระโดดลงไปที่ตัวเองเตรียมไว้แล้ว เด็กคนนี้ที่เอาโอกาส เมื่อโจรคนนั้นกำลังกระโดดลงก็ไปตัดเชือก เขาก็ยังไล่ตามมา เขาเอาที่ตกปลาอยู่ข้างๆออกมา และถือโอกาสวิ่งเข้าไปในบ้าน พึ่งเข้าประตู มาที่นี่ ก็ถูกทั้งสองคนนี้ล้อมรอบหน้าหลัง แต่โชคดีที่พ่อแอบกลับบ้านมาทันเวลา แจ้งตำรวจจับสองคนนี้ไป แต่วันต่อมาเมื่อแม่เปิดประตูบ้าน หนูมีเหตุผลใดที่จะอธิบายให้กรณีนี้ไหม